โอเคนะครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนที่ชมคลิปนี้ทุกคนด้วยนะครับ ก็คลิปนี้เราก็มาต่อจากคลิปที่แล้วกันเนาะก็มีน้องหลายๆคนเขาเข้ามาเม้นบอกแล้วนะเกี่ยวกับเครื่องวาร์ปนะครับ ก็คือบางทีเราก็อาจจะไม่มีสมุดวาร์ปเนาะ แล้วแบบอยากจะวาร์ปกลับใช่ไหม ก็มีน้องหลายๆคนเข้ามาเม้นบอกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือสามารถใช้เครื่องนี้ได้นะ ก็มันเป็นเครื่อง teleport ระดับหนึ่งนะครับ มันสามารถใช้วาร์ปไปยังดาวโลกได้นะครับ แต่เราจะต้องหาอะไหล่มาใส่ตัวนี้นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ แกนพลังงานดาวเนาะ เราก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ซึ่งแกนพลังงานดาวได้จากไหนนะครับ บนดาวโฮลาร์ก็มีนะ มีทั้งแร่ไทเทเนียมนะครับ มีทั้ง แกนพลังงานดาวนะครับ ตัวนี้ไม่จำเป็นเนาะ เพราะว่าอัปเกรดส่วน A นะครับ จะใช้กับตู้ให้เป็นเลเวล2แบบนี้นะครับ ก็คือมันสามารถใช้เพื่ออัปเกรดตู้เลเวล1แบบนี้นะครับ ให้กลายเป็นเลเวล2สีเหลืองๆแบบนี้เนาะ ซึ่งมันใช้ในการเดินทางจากดาวมิลาชไปดาวโฮลัสหรือว่าดาวฟาร์มาสนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะเดินทางกลับไปดาวมิลาชนะครับ เราสามารถใช้เครื่อง teleport ระดับ1แบบนี้ได้นะครับ ก็เดินทางได้แล้วนะครับ เนี่ยออกเดินทางได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเลือกเป็นดาวอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่ดาวมิลาชก็ ออกเดินทางไม่ได้นะครับ ต้องใช้เครื่องระดับ2นะครับนี่ตอนนี้คือผมอยู่ดาวโฮลัสนะ โอเค ก็ชิ้นส่วนตัวนี้นะครับทำมาจากสถานีอวกาศ 4 ชิ้นนะครับ ซึ่งก็คือแร่ตัวนี้นะ อันนี้คือผมไม่ได้เอามาวางครับ มันเกิดขึ้นเองเนาะ ก็ เราสามารถใช้ เดี๋ยวผมขอลองดูก่อนนะ ใช้อีเตอร์ทองแดงขุดได้นะครับ ถ้าขุดออกมานะครับ ก็จะได้มาเป็น แร่ตัวนี้นะครับ เนี่ยสะสมให้ครบ 4 ชิ้นนะครับ ก็จะนำมาทำ เครื่องนี้ได้นะครับ มาทำแกนพลังงานดาวได้เนาะ นำมาใส่กับเจ้าตัวคอนโซลตัวนี้นะครับ ก็วาร์ปกลับโลกได้แล้ว เนาะ อ่ะ ก็ตามนี้นะครับ มาเสริมอีกนิดหน่อยนะ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ